ผมมีเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เล่าให้ฟังถึงบันีอิสรออีลบันีอิสรออีลนะครับก็คือยะฮูดีและนอซอรอในอดีตพวกเขาเหล่านั้นได้ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธต่อพระองค์มีบันีอิสรออีลอยู่3คน คนหนึ่งนะครับมีลักษณะที่อับรอสเนี่ยมีความหมายว่าเป็นโรคเรื้อนร่างกายเนี่ยเป็นโรคเรื้อนผิวหนังเป็นโรคเรื้อนผู้คนเนี่ยหลีกไกลไม่ชอบและอีกคนหนึ่งเป็นโรคอักเราะคือเป็นโรคชนตุที่ศีรษะนะครับก็คือหัวเนี่ยก็เป็นหนองไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยคนที่สามอะมาก็คือคนตาบอดคนตาบอดก็ไม่มีใครอยากจะอยู่ด้วยเพราะเป็นภาระที่ต้องมานั่งดูแลเขาทั้งสามคนนี้วิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดพ้นจากสิ่งที่ตัวเองกำลังประสบอยู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มลาอิกะฮ์เนี่ยจำแลงร่างนะครับไปหาคนทั้งสามคนนี้แล้วก็ถามถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเพราะมนุษย์ต้องการสิ่งใดจากอัลลอฮ์ที่เราวิงวอนขอทุกวันเนี่ยเพราะเราขาดสิ่งนั้นมนุษย์คนแรกนะครับคนแรกเลยที่บอกว่าเป็นโรคเรื้อนขอให้มีร่างกายที่ดีมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนที่ดีมลาอิกะฮ์ที่จำแลงร่างไปเนี่ยก็ไปเอามือนะครับไปลูบร่างกายเขาจนกระทั่งร่างกายผิวพรรณเขากลับมาดีมากและถามเขาไปว่าท่านต้องการสิ่งใดอีกไหมเขาบอกเขาต้องการอูฐอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยให้อูฐเข้าไปหลังจากนั้นอูฐเขาก็ผลิตลูกหลานมากมายมีทรัพย์สมบัติมากมายด้วยกับปศุสัตว์ที่เรียกว่าอูฐนั้นพอไปหาคนที่สองถามว่าเจ้าต้องการสิ่งใดคนที่สองบอกว่าฉันต้องการให้มีศีรษะมีผมเหมือนกับคนอื่นเขาผู้คนจะได้กลับมาคบฉันก็เอามือปาดแล้วก็ผมเนี่ยก็กลับมาเป็นศีรษะมีผมที่สวยงาม แล้วก็ถามว่าเจ้าต้องการสิ่งใดอีกไหมฉันอยากจะได้วัวบอกก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้วัวไปเขาก็เอาวัวไปเลี้ยงแล้วก็ได้ผลผลิตลูกวัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยผ่านไปหลายปีก็มีวัวมากมายคนที่สามก็ไปหาเป็นคนตาบอดถามว่าเจ้าอยากจะได้อะไรคนที่ตาบอดว่าอยากจะให้ตาของฉันนั้นกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ตากลับมามองเห็นและถามว่าอยากจะได้อะไรอีกไหมเขาบอกว่าอยากจะได้แกะได้แพะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้แกะให้แพะไปเขาก็ได้ไปเลี้ยงจนกระทั่งทั้งสามคนมีทรัพย์สมบัติที่อยากจะได้คือแสดงว่าเรื่องนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกินสิ่งที่เขาต้องการถูกไหมครับสิ่งที่เขาต้องการสิ่งแรกคือผิวพรรณศีรษะตากลับมามองเห็นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามเพิ่มไปว่าจะเอาอย่างอื่นอีกไหมและอัลลอฮฺก็ให้ทุกคนได้เหมือนกันได้สิทธิ์เหมือนกันแล้วก็ได้เสริมเหมือนกันด้วยนั่นก็คือเป็นผลผลิตจากปศุสัตว์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้วันเวลาผ่านไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขาให้เขามีความสุขให้เขามีความสำราญให้เขามีทุกอย่างและดูว่าเขาจะลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยจำแลงร่างไปเป็นเสมือนที่พวกเขาเคยเป็นไปหาคนแรกในสภาพที่เป็นโรคเรื้อนแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือขอปศุสัตว์ขออูฐจากพวกเขาคนแรกปฏิเสธที่จะให้และเขาก็เตือนว่าสิ่งเนี้ยท่านได้มาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่หรือเขาบอกว่าไม่ใช่สิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันขนขวายมาได้เองแสวงหามาได้เองบรรพบุรุษของฉันนั้นทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับฉันเองฉันไม่สามารถจะให้ท่านได้เพราะอูฐทุกตัวฉันจะต้องใช้มันแล้วชายคนนั้นก็บอกว่าถ้าหากว่าท่าน ยังปฏิเสธแบบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำลายล้างในสิ่งที่ท่านมีอยู่และเขาก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นของบรรพบุรุษไม่ได้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยเก็บเรียบหมดเลยสิ่งที่เขาเป็นแล้วให้เขากลับไปเป็นโรคเรื้อนเหมือนที่เคยเป็นและยิ่งหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำพอไปหาคนที่สองไปในสภาพที่หัวที่เป็นชนะตุแล้วก็ไปถามว่าฉันเนี่ยต้องการความช่วยเหลือท่านจะช่วยเหลือฉันได้ไหมเขาบอกว่าฉันจะช่วยเหลืออะไรฉันช่วยเหลือท่านไม่ได้ท่านจะต้องการอูฐท่านต้องการวัวที่ฉันมีนั้นคนซื้อหมดแล้วฉันจะต้องขายมันฉันไม่สามารถจะให้ได้เขาก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านไม่ใช่หรือและท่านก็เคยเป็นเหมือนที่ฉันเคยเป็นไม่ใช่หรือเขาบอกไม่ฉันไม่เคยเป็นอะไรเลยฉันไม่เคยเป็นเลยแล้ววันนี้คือฉันก็ต้องใช้วัวไม่สามารถจะให้ท่านอะไรได้เลยแม้แต่สักตัวหนึ่งก็ให้ไม่ได้ชายคนนั้นก็เตือนที่เป็นมาลาอิกะฮ์จำแลงร่างก็เตือนว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำลายล้างท่านและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดและให้เขากลับไปอยู่ในสภาพที่เป็นเหมือนเดิมพอไปหาคนที่ตาบอดก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนตาบอดคนตาบอดบอกว่าท่านต้องการสิ่งใดท่านเอาไปเลยเพราะสิ่งที่ฉันมีคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ฉันและฉันก็เคยเป็นอย่างที่ท่านเป็นฉันนึกได้ฉันจำได้ว่ามันลำบากว่ามันขนาดไหนและเอาไปเลยในสิ่งที่ท่านต้องการและชายคนนั้นก็บอกว่าถ้าหากว่าท่านให้สิ่งนี้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านไม่ลืมอัลลอฮ์ท่านขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการมอบให้กับคนอื่นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเพิ่มพูนให้กับท่านและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เพิ่มพูนสิ่งต่างๆให้กับชายตาบอดคนนี้พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับนี่คือชีวิตของอุทาหรณ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเล่าให้พวกเราฟังว่าบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในสภาพนี้